สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กครับ นี่คือเหรียญนิกเกิล 10 บาท เป็นเหรียญทรงนำชนบทให้วัฒนา ชื่อจะเขียนติดเหรียญเลย พร้อมตลับอะคริลิก เพราะเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน UNC หรือ unused coin นะครับ ราคาเหรียญละ 180 บาท ส่งเคอรี่ 50 คุ้มมาก ปิด 10 เหรียญก็ส่งฟรี มาดูกันครับเพื่อนๆ ให้เวลากดหยุด 3 วินาทีครับ 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ จะแคปภาพแล้วไปขยายดูเองก็ได้ หรือจะเอาภาพไปปริ้นร้านถ่ายรูปเป็นกระดาษอาร์ตวาวๆสวยๆก็ได้ 1 2 3 กดหยุดเลยครับเพื่อนๆ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ จะแคปภาพไปขยายดูเองก็ได้ หรือจะเอาภาพไปที่ร้านถ่ายรูปฟูจิแล้วก็ปริ้นสีออกมาเป็นกระดาษมันสวย ทีนี้ผมจะเอาใจคนดู YouTube ช่องผม ผมจะขยายให้ดูนะครับ เริ่ม ไปครับ จัดไปครับ ค่อยๆดูตามกันมาครับ 3 วินาทีเลื่อนทีครับ ประมาณ 3 วิครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 ครับ เนี่ยเขาเห็นไหม เป็นเหรียญทรงนำชนบทนะครับ อ่ะ ลองอ่านดู เหรียญทรงนำชนบทให้วัฒนา 10 บาท นำชนบทนะครับ ไปบ้านชาวบ้านนะครับ ไปช่วยเหลือเรื่องต่างๆมากมาย น้ำประปาอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูนี่ครับ กองละ 10 10 20 30 40 50 60 70 80 90 90 แต่มีข้างหลังอีกนะ มีข้างหลังอีก 4 กอง 100 110 120 130 140 นู่นน่ะ เพื่อนๆอยากเห็นว่ามันเยอะขนาดไหน นี่ครับ มาเป็นล็อตเป็นหลอดอย่างนี้เลย อิ่มไหม อิ่มไหม แบบนี้อิ่มเลยไหม ดูด้านบน อิ่มไหม อิ่มไหม เนี่ยดูด้านล่าง สุดยอดไหม โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม ผมจะนำเหรียญแปลกหายากจากทั่วโลกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไม่มีหมดอย่างแน่นอน ขอบคุณครับที่ชมนะครับ เดี๋ยวจะหาเหรียญใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมกันเนาะ สวัสดีครับ